ครับก็นี่ครับสถานการณ์น้ำของอีกมื้อนี้ มื้อวานนี้เฮาก็มาได้มาปล่อยน้ำออกมื้อวานนี่เทียบเป็นต้นเขาแล้วครับตอนนี้ก็ยุบลงได้ประมาณ สิบเซนแล้ว ยุบลงได้ประมาณสิบเซนแล้วเริ่มเห็นเขาแล้วครับ แต่ น้ำอยู่เทิงๆพุ่นนะครับ เพิ่นก็ยังปล่อยลงมาอยู่เรื่อยๆอยู่ เพิ่นยังบ่ปิด ก็ผมก็ยังบ่ผมก็ยังปิดบ่ทันได้ก็ยังระบายอยู่ คือระบายเพิ่มเลยครับครับผม ระบายเพิ่มเลยอยู่ตอนนี้ เพราะว่าต้องการที่สิเอาลงอีกประมาณ สิบเซน จะลงอีกประมาณสิบเซนไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาเขามันถืกน้ำ เขามันแช่น้ำน้ำท่วมเขามันอ่อนครับ ต้นบ่แข็งแรง ก็สิเอาน้ำออกอีกก่อน ลงมาหยังน้อนั่นเนาะ หายำตะเขา นี่ครับสถานการณ์น้ำ ก็ถือว่ายุบลงหลายเติบแล้วครับประมาณสิบเซนอยู่ ประมาณเอ่อ สี่ข้อนิ้วมืออยู่ยุบลงจากเมื่อวาน เมื่อวานก็อยู่เห็นแค่ปลายเขาหน่อยๆเนาะ มื้อนี้ก็ยุบลงหลายเติบ แปลงนี้เมื่อวานที่หลังจากที่บ่เห็นเขา ก็เริ่มเห็นปลายเขาแล้วครับ เริ่มเห็นปลายเขาได้แล้ว ก็สิปล่อยไปก่อนนะครับมื้อนี้มื้ออื่นถ้ายังบ่ยุบ เราต้องหาเครื่องมาสูบน้ำแล้วครับต้องมาสูบน้ำออกแล้วตัวนี้ ถ้ายังบ่ยุบนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นี่ แช่น้ำแช่มาหลายมาหลายมื้อแล้ว อยู่ประมาณนี้ครับนี่อยู่ประมาณนี้มาหลายมื้อแล้ว ก็สิทำการระบายออกเพราะว่าต้นน้อยต้นหยังที่มันขึ้นบ่ทันหมู่อะครับที่มันงอกบ่ทันหมู่ อย่ามันตายอย่ามันเปื่อยตาย ก็สิได้มาระบายออกคือกันแปลงนี้ เพราะว่าน้ำน้ำแปลงนี้มันดันอยู่ แปลงดันอยู่แต่น้ำก็ยังไหลอยู่ครับน้ำยังไหลอยู่ ก็นี่ก็ถือว่ายุบลงจากหมู่บ้านนี่ประมาณอยู่ ประมาณสามนิ้วอยู่จากหมู่บ้านหลังจากที่เบียนเขาเลย ปลายเขาเริ่มโผล่แล้วปลายเขาเริ่มโผล่แล้วตัวนี้ เอาครับคันบ่ยุบอีหลีเฮามื้ออื่นเฮาก็จะได้มาหา หาไอ้เครื่องสูบน้ำมาสูบแล้วตัวนี้ ปั้นออกจักหน่อยครับคือปั้นออกแห้งๆเลยเอาแห้งๆเลย พอน้ำเทิงๆพุ่นก็ลงมาอยู่น้ำเทิงก็ลงมาอยู่เรื่อยๆอยู่ ตัวนี้ ลงมาสมทบอยู่แปลงนี้อยู่ เอาครับแค่นี้ก่อนมื้อนี้